ต่อนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราเข้าสู่รายการล่าท้าผีกันอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ออฟฟิศเราดูดีขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ มีของต้องสาปเต็มเลย วันนี้เราเหมือนเดิมนะครับ สมาชิกทั้งหมดรวมผมแล้วสามคนนะครับ
โอ้ อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงเราซื้อไปจ่ายของแป๊บ
โอเคก็ ก็วันนี้นะครับจะเป็นเกมเอ่อเป็นเกม
เอ่อ
Ghost Hunt เนาะเอ้ยไม่ใช่ Ghost Hunt Ghost Exorcist Inc
เดี๋ยว
อ่าซึ่งเกมนี้ครับก็ท่านผู้ชมก็น่าก็น่าน่ารู้แหละ ชื่อเก่ามันชื่อว่า Ghost Hunter Corp ใช่ไหมพี่
อ่า Ghost Hunting
เออแหละเออ Ghost Hunting
Ghost Hunting ครับ
ไอ้ Corp Corp
แก้เราซื้อมาแล้ว
โอเค
ครับครับไอ้สัส
อ่าเราพร้อมไหมครับ วันนี้เราจะมีแผนไปโฮปสกูปเขาครับ
แคมป์แคมป์
เอ้ยแคมป์แคมป์ไม่ใช่แคมป์
โอ้ย
อ่านผิดเวนเวนแล้ว
ไปไปเรา
ตรงนี้
เซนเซอร์นะเซนเซอร์เซนเซอร์ไว้นะว่าเราอ่านผิด
อ่า โอเคโอเค
ไม่ได้ไม่ได้อย่าเพิ่งไปนะขอขอซื้อของขอซื้อของ
เอ้า ของผมชอบหายตลอดเลยอะซื้อใหม่ละโอเคมาถึงแล้วเรา
อ่าถึงแล้วนะครับ โอเค โอ้โหร้อนนะนี่เป็นครั้งแรกที่เรามาด่านนี้แล้วนะครับ
มันคือแคมป์นะเรา
อ่าไปไปเปิดเปิด
เดี๋ยวนะผมขอเอา
โคตรมืด
ไฟฉายอันนี้มันถือได้ปะ
อันนี้น้องน้องอันนี้น้องกำลังอัดอยู่ใช่ป่ะ
อ่ะอยู่อ่ะอยู่
โอเค
นี่ไฟฉายไฟฉายไฟฉายทุกคนเอาเอาเอาไฟฉายเอาไฟฉายมาเราซื้อมามามาเอาไปฉายยางรถเอาไปฉายเอาไฟฉายยางรถมาเร็วมาเร็ว
ทุกคนเอาไปเช เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ไฟฉายดับสูงสุดผมอุตส่าห์ไปเสียเงินซื้อเลยเนี่ย
อุ้ยไอ้กาย
เฮ้ยขอบคุณขอบคุณ
ไอ้กาย
อะไร
มึงรู้เปล่ามึงเล่นเงี้ยไม่คุ้ม
ทำไม
ทำไมอ่ะ
มึงต้องเก็บเงินซื้อไฟตัดหมอกเว้ยเก็บเก็บเร็วซื้อไฟตัดหมอก
ก็
อ่านะครับ ตอนนี้ผมได้
ก็เวลกูแค่นี้อยู่ไง
อ่ะงั้นก็ใช้อันนี้ไปก่อนแต่ว่ามึงเก็บเก็บเงินซื้อไฟตัดหมอกนะ
เออ ตอนเนี้ยทีมทีมงานด่าเองแล้วเรา
อ่านะครับ ตอนนี้เราได้มาถึง Welcome to Hope Scoop Camp นะครับโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรา เราเราเอาลืมอะไรอย่างหนึ่งเปล่า
ลืม
episode หนึ่งอะเปิดเปิดหน่อยเปิดหน่อย
อ๋อใช่ เราขอเริ่มเปิด episode หนึ่งนะครับ part แรกที่เราจะเข้าไปสำรวจว่าผีอยู่ที่ไหนอ่ะมาเลยนะครับ
โอเค
โอเคเข้ามาเข้ามา
อ่าแป๊บนึงนะเอ่อระวังนะปกติมันจะถ้าส่วนมากนะจะอยู่ในจะอยู่ในแคมป์หมดเลยจะอยู่ข้างในอ่ะข้างในประมาณข้างใน
อันนี้ไม่เคยมาจริงเลย
ใช่
ผมรู้ผมรู้ผมรู้กันด่านนี้ดีเลย
แม่งแคมป์ล้างแต่ดานโอเคโอเคโอ้ไฟฉายนี่ใหญ่ได้ใจอ่ะ
เอ่อ
ใช่
เออเราซื้อระวังนะส่วนใหญ่ผีใน map นี้จะอยู่ข้างในในเลยอยู่ข้างในเลยไม่ไม่ส่วนมากจะไม่อยู่ข้างนอกส่วนมากจะไม่อยู่ข้างนอก
บ้านเหรอ เห็นไหมด้วยกล้องนี้นะครับ
เสียง
กล้องนี้เราจะทำให้เราเห็นผีชัดเจน
เฮ้ยหัวใจเต้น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 
ถ้าหัวใจเต้นชัดเจนเลย น้องอยู่ไหน พี่อยู่ไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยู่นอกบ้านอยู่นอกอยู่นอกบ้าน
แถวนี้เหรอ
โอ้ยนี่มันเตียงนอนนี่หว่า ออกทางไหนว่าตรงนี้ป่ะเอานี่ที่ซักผ้า
แสดงว่าผีมันเมื่อกี้มันอยู่ใกล้ผมแน่เลยเห็นหัวใจเต้น
เออ
ใช่
เอาเมื่อกี้มันอยู่แถวแคมป์แคมป์ไฟนะถ้าหัวใจเต้นอะ
โอเคคุณผู้ชมบางคนระวังดูคลิปนี้แล้วอ้วกนะผมดูเองผมยังมึนหัวเลยเนี่ย
เออ
อ้าวนี่ทางหลังอ่ะเนี่ย
What the hell is this อ๋อ
โอ้โหโล่งเลย
อะไรอะไรโลก
เฮ้ยเสียง เสียงดังยังวะ
ทำไมทุกคนทิ้งผมอยู่คนเดียวผมนั้นศึกษาเกมนี้มาอย่างดี
มามา
น่าจะเล่นผ่านแหละตานี้ผมว่าผีไม่ได้ไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แหละไปที่อื่น
เออเมื่อกี้อะผีอะหัวใจเต้นประมาณอยู่ตรงแคมป์อะ
กลางแคมป์ใช่ไหม
แคมป์เหรอ
ได้ได้ได้ประตูค้างด้วยไม่
ประตูเปิดไงวะลืมแล้ว
เหมือนพัดโมเหมือนพัดโม
โอ้ ผีเอาละครับตอนนี้เราประสบปัญหานะครับเราน่าจะถูกผีอาถรรพ์ของผีล็อกไม่ให้เราออกนะครับตอนนี้
เดี๋ยว
ผีหลอก
สุดๆไปเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง อุ้ย
เปิดประตูไม่ออกเหรออ่ะเปิดแล้วอ่ะ
อืมเอาน้ำมนต์เอ้า มือลั่นครับโอเคเดี๋ยวมือลั่น
ออกมาออกมา คนอะไรเปิดประตูไม่ไม่เป็นวะ
ของเต็มมือไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เราคือเราต้องกดคลิกซ้ายค้างให้ให้ให้ของอ่ะมันลงมันลงก่อนแล้วค่อยดันเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ระวังระวังระวัง
ใช่ใช่ไกล
แต่สุดนี้เอาไหมผมดูเอาไหมอ่ะเราซื้อดู
ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์
โอ้โหชายสูงเกิน
โอเค
ไหนสำรวจ
อ่า
สวัสดีเฮลโล ยังไม่พบพลังงานในกล้องนะครับตอนนี้เฮ้ยแต่เราเจอแท่นพิธีเราเจอดาวห้าแฉกตรงนี้เดี๋ยวต้องเอาแฟลชมาถ่ายนี่มันอยู่ตรงนี้ผู้ชมอาจจะยังไม่เห็น
อ่า พี่ อ้าว อ่าพี่พี่
อ่าผมถ่ายรูปไปก่อนเนี่ยเราต้องเอาแฟลชนี้
ไอพี่พี่
เดี๋ยวทุกคนต้องไปเอากล้องแฟลชมานะครับเราจะถ่ายพิธี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาคนเดียวบอเอาเอามาคนเดียวพอมาคนเดียวพอ
ใช่ครับ เดี๋ยวก็ไปจะไปเอาของของเพิ่มเฉย
อ่าเราต้องได้ของวัตถุต้องสาปกลับไปนะครับ อ่าใครเอากล้องแฟลชมาแล้วมั้ง
เดี๋ยวกูจะ เดี๋ยวผมหยิบให้เดี๋ยวผมหยิบให้
อ่าพี่เอามาพี่เอามาพี่เอามา
ไอ้กล้องไอ้กล้องนี่ไม่มีกระจกอะนะกล้องแฟลช
อืม
ใช่ใช่ เรามาถ่ายนี้เราเจอพิธีกรรม ดาวห้าแฉกกลางแคมป์หลังนี้เลย ตอนนี้เรายังไม่พบพลังงานผีนะครับรู้สึกผีซ่อนตัวเก่งมาก
ผีน่าจะอยู่ในห้องนี้แหละแต่เดี๋ยว เดี๋ยวอ่ะอันนี้คืออะไร
เฮ้ย นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เลยถ่าย
ตรงนี้เหรอผมผม
เราซื้อเอ้ย
นี่เลย
ผมไม่มีอ่ะรอรอรอพี
เฮ้ยไกายหัวใจเต้น เฮ้ยไอ้กายหัวใจเต้นนอกบ้านนะหัวใจเต้นมันอยู่ตรงกองไฟอะ
มาถ่ายก่อนมาถ่ายก่อน
มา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 ถ่ายนี้ก่อน
นี่
ไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหนเนี่ย
เนี่ย
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเราจะให้ทุกคนได้เห็นความจริงนะนี่แหละ
ตรงพื้นเลย อ่า
เราเจอพิธีต้องสาปนะครับวันนี้
เฮีย สวยว่ะเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ภาพภาพเบี้ยวแล้วภาพเบี้ยวถอยก่อน
เราซื้อมาเราซื้อมา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีไม้กางเขนผมยืนผมยืนนำหน้านำหน้านำหน้า
โอ้ผีเด็กโอ้ตายตายตายวิ่งวิ่ง
อุ้ย
โดนโดนโดน
ใครตายเนี่ย
ผมโดนผมโดน
ไม่นะ
เราเสียสมาชิก ไปคนหนึ่ง
เราซื้อประมาณอ่ะ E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  F สามครับ
อี เอ็ม เอส สามใช่ไหม
คือไอพีอ่ะมันเข้าเข้าใกล้ผีเกินไปเว้ย
ไง
เดี๋ยวนะ
ถ้าสมมติกูกูอยู่ข้างหลังอ่ะพวกมึงก็ตายเว้ยไม้กางเขนเนี่ย
เออ
กูถือไม้กางเขนอยู่คนเดียว
โอ้ยผีผี
เอ้ย
ถอยไกลถอยผี ไปที่รถไปที่รถ ผีเฮี้ยนที่เบ่งเลยโอ้โหมันตามหลังมา
โอ้โหผีเฮี้ยนอย่าเกินมัน
เข้าไปใกล้ก็ได้นะจริงๆเข้ารถเข้ารถเข้ารถเดี๋ยวให้มันวิ่งชนรถ
อือหือ ให้ให้มาชนรถมาชนรถมาชนรถ ชนดิชนมามาชนมาชนปักปัก
ไม่ต้องปิดประตู
เรียบร้อย
เออนี่โอ้โหรถสั่นเลย
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดไม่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 ต้องปิด ผีเข้ามาไม่ได้ผีเข้าไม่ได้ผีมันจะชนมันคือมันจะชนรถก่อนจะเข้ารถอยู่แล้ว
อ๋อไม่ต้องใส่ประตู เออไอ้ไก่
อะไร
มึงต้องสแกนให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนหารหัสมันก่อนเนี่ยเนี่ยหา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 รหัสมัน
ใช่ รู้แล้ว แป๊บนึงเดี๋ยวกูนี่ก่อน เอานี่ทิ้งไปก่อนเดี๋ยวไปเอา ทั้งหมดไปวางไว้ให้มันเขียนไปเราไปไปผม
งั้นผีอยู่ในบ้านนั่นแหละ
อืม เดี๋ยวเออเราคืออย่าเอาแม่งเขียนหรือว่าพระแม่ไปไปไปตั้งก่อนนะไม่งั้นมันจะไม่เขียนหนังสือนะ
โอเคโอเคได้
คือมันไม่ออกอะเอาง่ายๆคือมัน
ตัว
เฮ้ย เล่นประตูเล่นประตูเล่นประตู
มาเป็นตัวเลยมาเป็นตัวเลยกูเห็นมาเป็นตัวเลย
เออปกติเออ
ไกลนี่ไกลอยู่ไหน
ในตรงนี้
กายเสียกายเสียดายว่ะไม่มีไม่มีไอ้แท่นไฟนั่นน่ะจะได้รู้ว่ามันฮันหรือไม่ฮัน
อ๋อไม่ได้ซื้อมาไม่ใช่
อ๋อ กูซื้อมา
ไอ้แท่นไฟนั่นเหรอ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่แท่นไฟแท่นไฟสี่เหลี่ยมไอ้กลมๆด้วยทรงกระบอก
เอาไป รู้รู้รู้เอามาเอามา
อี เอ็ม เอส เท่าไหร่นะ อี เอ็ม เอส เท่าไหร่นะสามเหรอ
สามสาม
สามสี่
โอ้ยเราซื้อผมเกมค้างโอ้
ตอนนี้ผีกายอยู่ไหนครับเอ้ยผ
เอ้ยี
ผีพี่อยู่ไหน
ผี
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวซื้อ
อยู่บนรถอยู่อยู่บนรถอยู่บนรถ ผมเดี๋ยวผมขนของไปให้นะจะเอาอะไรไปอ่ะ
เอาอะไรมาก็ได้ เดี๋ยวไอ้นี่มาให้ไฟ
ตอนนี้นะครับ
เนี่ย ใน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 อ่าแท่งไฟแท่งไฟที่มึงบอกอยู่ไหน
แป๊บนึง
ไหน
รอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวกูขนไปให้เดี๋ยวกูขนไปให้ถ้าถ้าไฟถ้าไฟสีแดงแสดงว่าผีหัน
เอ่อ แท่งไฟหาแป๊บนึง เอ้า อ๋อจากครั้งที่แล้วเราเราลืมเอากลับรถมามันเลยหาย ร้อยฮะ
ทำสมจริงเกิน
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปขนของให้นะ
เออ
เดี๋ยวเราไปขนของกลับให้บอกแล้วเกมเนี้ยเกมเนี้ยถ้าผีตายอ่ะไม่ใช่เหมือน
แต่ภาพ
Phasmo นะที่ที่แบบช่วยเพื่อนอะไรไม่ได้เลย ฟาสโมมัน
เกมนี้ช่วยได้เยอะ
อืม
ใช่เกมนี้ช่วยได้ผีขนของกลับบ้านได้เฮ้ยมันเดินอยู่ตรงนู้นมันมัน
ท่านแน่ใครอ่ะเมื่อกี้ใครอ่ะเห็นใครอ่ะ
มัน มันเดินไปนู่นเลยเห็นไหมมันเดินเข้าบ้านอ่ะมันเดินเข้าบ้านมันเดินเข้าบ้าน
Can you hear me?
ก็เดี๋ยวแม่งก็ มา
Can you hear me?
เดี๋ยวผมเอาในฐานะนะครับเดี๋ยวเราซื้อจะเอากล้อง
Can you hear me?
ไปตั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะ ครับ
Can you hear me?
เข้าใกล้กว่านี้ว่ะ
อ๋อเฮ้ยผีตอบผีตอบผี
ใช่กูว่าต้องเข้าใกล้
ใช่เหรอ
ตอบผีตอบนี่เสียงเด็กเลยเมื่อกี้เห็นโลเมื่อกี้
คือ
ใช่ไหม
ผมไม่ได้ยินเลยผมไม่ได้ยินเลยเลย
เอ้ยเราซื้อได้ยินเมื่อกี้ผีเด็กตอบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวคน
เห็นโลอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนเงียบเงียบก่อนนะ Can you hear me? โอเค
ร้องเพลง
โอ้โห
ร้องเพลงร้องเพลง
ชัดเจนเลย เสียงชัดเจนเลยโอ้โหเฮี้ยนมากครับท่านผู้ชมผู้ชมทางบ้านตอนนี้เราจะดูอะไร
มันเป็น เอ่อคุณได้ยินว่าเนวิทมีอ่ะ
ใช่เหรออ่าต่อเป็น E เดี๋ยวจะเป็นบล็อก อี วี พี นะเดี๋ยว เดี๋ยว
Spirit Box อี วี พี ใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่ชัวร์ก่อนเดี๋ยวผมจะต้องเอาใกล้ผีก่อนแล้วดูดูว่าจะเปิดมันจะเปิดวิทยุให้ผมฟังหรือเปล่า
น่าจะผีเด็กนะดูจากลักษณะแล้ว
เออชายเลดชายเลดใช่ชายเลดชายเลด ชายชายชายนี่อ่าเลือกเป็นชายนะพี่ มีเหลืออะไรอีกวะ
ผีเด็กเปรต
เอ็น เออใจเย็นเราซื้อ
ฆ่าสมาชิกฆ่าสมาชิกเราตายไปคนนึง
นี่ไงได้เราซื้อจะไม่ทน อี พี อี พี สองแล้ว
นะครับเดี๋ยวเราจะ episode สองนะครับเราจะเข้าไปสั่งสอนมันนะครับ part นี้แหม part นี้สั่งสอนผีได้ด้วย เอ่อผมจะจุดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมจะทำการจุดธูปนะครับไม่รู้ไล่หรือเรียกนะเอามามาเนาะ
ผมจะลองเอา
กะไอ้พีอยู่ไหนตอนนี้พีอยู่ไหนมันมันมัน
ข้าเมา
พียังอยู่ไหม
พี่
พี
พี่หาย
พีมามาด้วยนี่เรามาช่วยดูว่าผีอยู่ไหนถ้าไม่ผีทำมาท่าไหนผีถึงมันตอบเราได้อะมันร้องเพลงเหรอ
โหพี่ อ่ามันคือมันต้องพูดอะว่า yes no หรือไม่ก็ here อะไรมันเนี้ยเขียนสมุดยัง
เฮ้ยนี่นี่เราซื้อเอาธูปมาบอกว่าเนี่ย ต่อมาแล้ว
แป๊บนึงนะผมจะลองเข้าใกล้มันดู You will have this place in the name of the Lord. I command you to go back to where you came from. May your soul return to the earth. May your body return to the dust. So be the will of the Lord.
อืมได้ยินเสียงเปิดประตูนะ
ข้างหลังไม่ใช่ดิตรงไหนวะ
มันเสียงค่อนข้างไกลอ่ะ
มันบอกเฮ้ยอะเมื่อกี้
เออนั่นนั่นนั่นอยู่ข้างหน้านั่นนั่นนั่นอยู่ประมาณตรงไหนนั้นเรา
เราซื้อมาผม
เราเราเซ ไปไปไปไอ้มันเข้าไปมันย้ายไปบ้านหลังนั้นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว
เปิดไหม
นี่จุดธูป
โอ้ยนี่กูจะตาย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 
อ่ะไปแล้ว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 ผีโดนธูปไล่เมื่อกี้เราซื้อเอาธูปไล่มา
เอ้า แสดงว่าผีตัวนี้กลัวทุก
ไม่ไม่ไม่มันมันไปแล้วไปแล้วเราซื้อใช้ธูปไล่อยู่
มันยังอยู่มันยังอยู่มันข้างหลังอ่ะเราซื้อมาเร็วมาเร็วข้างหลังข้างหลัง ผมบอกแล้วอยู่ข้างหลังเราซื้ออะไร
โอ้ ยโอ้ยโอ้
You will have this place in the name of the Lord.
ยขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถเอ
I command you to go back to where you came from.
อ
May your soul return พอแล้วพอแล้วโอเค E E E P
พี่ยังอยู่บนรถไหม
พี่หลุดพี่หลุดไปแล้วพี่หลุดไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อนดีกว่าผมต้องหา
เรืออย่างเนี้ย
Entity Scan ก่อน
ไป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 
เราเล่นกันทุลักทุลักทุเลมากเกมนี้
เออลำบากเหมือน
เออ
เอานะครับ Episode สองนะครับ part สองเราเข้ามาอีกรอบนะครับในในทริปนี้ เฮ้ย ผีวิ่งชนรถเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ผีหายไปแล้ว
หืม
เฮ้ยนั่นนั่นข้างหน้าเลยเนาะมันไม่ปรากฏตัวแต่กล้องเห็น
แป๊กแป๊ก
มันมาแล้วมันมาแล้ว
แป๊กแป๊ก
กล้องสี เขียวเห็น
You will hunt this place in the name of the Lord. I command you to go back to where you came from. May your soul return to the earth. May your body return to the dust.
น้องมา นี้น้องมานี้มันเข้าบ้าน
So be the will of the Lord. You will hunt this place in the name of the Lord.
มันเข้าบ้านหลังนั้น
I command you to go back to where you came from.
มันเข้าบ้าน หลังนั้น
May your soul return to the earth. May your body return to the dust. So be the will of the Lord.
อ๋อมันออกจากบ้านแล้วมันออกจากบ้านมันถอยไปมันถอยน้องตามมาเลย
โอเค
เมื่อกี้มันไม่ยอมปรากฏตัวไอ้กล้องเนี่ยเราต้องถือว่ามันมันตรงไปที่บ้านนู้นมันตรงไปที่บ้านพิธีต้องห้าม
เราซื้อ ได้ ได้ไอ้นี่ ได้เก้าเก้า p underscore สามห้าศูนย์
เก้า พี underscore สามห้าศูนย์นะโอเค
เก้าเออใช่สามห้าศูนย์แล้วแป๊บนึงนะ
น้องมันเข้าไปในบ้านหลังนั้น
เดี๋ยวผมขอไปเอาของก่อน
บ้านที่มีดาวห้าเฉดหรือพยายามเช็คนะบางทีผีไม่ยอมปรากฏตัว
เอออ๋อ โอเค
แสบ ลืมมาลงมากิน เออ
เออ
เสียงเฮ้ยน้องมันอยู่ข้างหน้านั่นนั่นมันปรากฏตัวมันอยู่ข้างหน้าเหมือนว่าติดติดขอนไม้มันเข้ามาในกลางวงแคมป์แล้ว
ไม่ยอมโชว์ตัวสักทีวะ
นั่นนั่นปรากฏแล้วปรากฏตัวแล้วกล้องเห็นชัดเลย
ยังผมยังไม่เห็นอะ
ไม่ไม่น้องสังเกตให้ดี
You will hunt this place in the name of the Lord.
ไม่ไม่ไม่มัน ยังไม่
I command you to go back to where you came from. May your soul return to the earth. May your body return to the dust. So be the will of the Lord. You will hunt this place in the name of the Lord. I command you to go back to where you came from.
มันกลับเข้าบ้านมันมันกลับเข้าบ้านไปน้องเอาหินวงเสือมาเหรอ
ใช่
มันเข้าไปข้างในแต่ไม่รู้จะปรากฏออกมาไหมน่าจะไปหลังบ้านมั้ง
เขียนยังวะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่ปรากฏเลย
มันยังไม่เขียนอะหรือเขียนบนกำแพงเหรอ
ไปจะดูให้โอ้โหแม่งสว่างสวัยเลยตอนนี้นะครับเราไม่พบสัญญาณพูดผีเลยแต่เห็นแต่ ghost orb ไม่รู้มันไปไหนน่าจะไปหลังบ้านซะมากกว่าเนี่ยกล้องเนี่ยถือว่าจำเป็นต้องเอามาไม่งั้นเราไม่รู้จริงๆบางทีผีมันก็ไม่ใช่ปรากฏให้เราเห็น
อืม
โอ้
โอเค
มันอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
อยู่ตรงเหล่าซืออะไรเมื่อกี้ผมเห็นเลย
ไปไหนแล้ววะเฮ้ยมันไปไหนวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแถวนี้มาแถวนี้
อ๋อนั่นน่ะเห็นได้แล้ว มันยืนอยู่หน้ารั้ว
You will have this place in the name of the Lord. I command you to go back to where you came from. May your soul return to the earth. May your body return to the dust. So be the will of the Lord. มันเข้ามา
มันมันเดินเข้ามามันเข้ามามันเดินมาเนาะ
You will have this place in the name of the Lord.
แปดใช่ไหม ให้เราซื้อยิงแปดใช่ไหม
I command you to go back to where you came from. May your soul return to the earth.
เออเรียบร้อย
May your body return to the dust. มันขึ้นเออละละละอองละอองหลากสีปะ
หลากสีหลากสีเป็นสี
โอเค ลองหลากสีคือท้ายมันนะเอาไอไอลองแล้วอย่างนั้นอ่ะ
หมายความว่ามันเราซื้อทำมันเจ็บปวดใช่ไหม
ใช่
ไป
ไปลำรถหมด
โอ้พีพีเทเลย
เออ พีน่าจะหนีหนีไปแล้วน้องพีกลัว
ไม่มันติดธุระเล่นเกมอื่นอยู่
ใช่เราซื้อเล่นทั้งวันเลยเห็น
เราซื้อก็มีเหมือนไม่เป็นไร
มันไม่ยอมเขียนอ่ะ เขียนบนกำแพงเหรอตรงไหนกำแพงที่มันเขียนวะ
ผีไม่ได้อยู่ที่นี่
หรือว่าแท่นพิธีกรรมนี่มันนับว่าเป็นเซอร์ surface down วะอ่ะผมตอบว่า surface down แล้วกันนะ เฮ้ย
มันเหมือนวิ่งชนอะไรไหมอะ
น่าจะใช่โอเคผมตอบเป็นเป็นเซอร์
วิ่งชนรถเราเหรอ
ผมตอบเป็น surface down นะ
โอ้โอ้ตายตายแล้วตายข้างหน้าข้างหน้า มันวิ่งตัดมันผ่านเราไปแล้วมันผ่านเราไปแล้ว
เฮ้ย
เปิดประตูดิแล้ว ค้างประตูค้าง รีบออกไปก่อนมันแคบเกิน ผีมันเข้ามาแล้วมาครึ่งตัวด้วย
สะดุด เฮ้ย มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว You will have this place in the name of the Lord.
เออมา แล้ว
I command you to go back to where you came from. May your soul return to the earth.
Children Ghost come to me
May your body return to the dust. So be the will of the Lord.
ตามมันไป
You will have this place in the
โอ้ย โอ้ยมันอ้อมหลัง
ตาย กูตาย กูตายแน่กูตายแน่
ตามหลังน้อง
กูตายแน่
ไอ้ปีไอ้
เอ้ย
ไม่โดนว่ะ
เอ้ย ชนดิ เรียบร้อย
มันหายไปแล้วมันวาร์ปหาย
มันชน
มันหลอกพวกเราอ่ะเราซื้อตามไปแล้วมันวาร์ปมาข้างหลัง
ชนรถแล้ว
มาแล้ว
You will hunt this place in the name of the Lord.
โอ้โห
I command you to You will hunt this place in the name of the Lord. I command you to go back to where you came from. May your soul return to the earth. May your body return to the dust. So be the will of the Lord. You will hunt this place in the name of the Lord. I command you to go back to where you came from.
เอาซื้อตายแล้ว
วิ่งสิครับกู กูวิ่งสิครับ กูวิ่งสิครับ วิ่ง วิ่ง กูบอกให้วิ่ง วิ่ง โอ้โหเหนื่อย
โคตรมืดเลย
เหนื่อยวิ่งไม่ได้
อุปกรณ์อุปกรณ์อุปกรณ์แม่งหายหมด
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว กลับไหมเรา
กลับกลับกลับ
ยังไงเราก็ปราบไม่ได้อยู่แล้ว เราไม่มีshotgun เลยสิ อ้าวผมตอบอะไรผิดอ่ะ อ๋อ voice on site เหรอ ถึงว่าทำไมเหล่าซือถึงถึงได้ยินมันมันมันพูด อ๋อ surface
เราซื้อได้
surface down เออว่า surface down เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมติ๊ก surface down ไม่ใช่เหรอ มันเป็น surface ไว้วะ เอ้า
โอครับวันนี้นะครับ จากที่เราได้ท้าพิสูจน์นะครับผีเฮี้ยนเกินไปนะครับไม่เป็นไรรอบหน้าใหม่ วันนี้ขอปิด episode สี่นะครับ รอดเพียงแค่คนเดียวสวัสดีครับ